สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาปักเบ็ด มาดูหมายไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าหมายเป็นยังไง ดูครับหมาย ยาวครับจากนู้นไปนู่น ไล่ไปทางนู้น ครับอุปกรณ์เรา เบ็ด ทำเสร็จเมื่อวานนี้40 หลังครับ ของใหม่เลย เหยื่อ ไส้เดือนเหมือนเดิม ตอนนี้ประมาณ4 โมงเย็นละ ไปครับคุยครับ ปักเสร็จก็น่าจะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึง เป็นหมายธรรมชาตินะครับ ครับหมาย ของใหม่คมมาก ใส่ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรีบใส่กันครับ เดี๋ยวจะค่ำก่อนครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนยามนะครับ รอบแรก ไปครับ ยามเบ็ดรอบแรกกัน ไปครับ ยามเบ็ดกันครับ รอบแรก
คือว่าใส่แถวได้เฮ็ดเบ็ด
หลังแรก เงียบ หลังแรกผ่านไปแล้วครับ หลังที่สอง โอ้ ปลาอะไร ดึงเบ็ดไม่ลงเลย
ถือเอาเนี่ย ใส่ห่างเขาโอ้ย แค่ที่
โอ้ย โอ้ ปลาอะไรนี่
กดจริง
กด
ปลากดน้อย
ปลดกันครับ ยามมาหลังละ หลายหลังละ ได้ปลากดตัวหนึ่ง หลังนี้ก็เหยียบมันครับ เสียบเหยื่อไว้นะครับ ยามต่อไป ตัวนี้ รกมากหมาย หลังนี้เป็นไง นี่หลังหนึ่งพ่อ นู่นฝั่งนู้น เป็นไง ยังอยู่ ครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปครับ โอ้ 10 กว่าหลังแล้ว หนิงซิ่ง ไม่ได้ยินเสียงปลาตะครุบเหยื่อเลย เงียบกริบ เหยื่อหมด นั่น เห็นแต่หัวโผล่ขึ้นมานั่น นั่น นั่นแหละหลังนั้นแหละ
ยันที่บ่จัก ยังมันเบิดเด้อ
แต้มที่สอง ปลาไหล ปลดก่อนครับ ต่อครับ เหยื่อหมด หลังนี้มีอาการแต้มที่สามครับ อยู่ไหม อยู่ไหม ไม่ไปแล้ว โอ้ย ยังไม่ไป ปลากด ปลากดว่ายอีกแล้ว ปลากดน้อย ปลดก่อนครับ บดใกล้เบ็ดใกล้จะหมดแล้วครับ เหลือสองหลัง สองหลังเนี่ยสองหลังสุดท้ายแล้ว ยังไง ยังเหลือ โอ้ย หลังนี้เป็นไง ดึงเบ็ดไม่ลงเลย ปลาอะไรเนี่ย ปลาเสียม ดึงเบ็ดไม่ลง ตัวปลา เฮ้ย อึ๊บ อึ๊บ หมดแล้วครับเบ็ด เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับตอนเช้าครับ ไปครับเก็บเบ็ดครับผม จะถ่ายให้ดูเฉพาะหลังที่มันติดนะครับเพราะว่า ฝนจะมาแล้วต้องรีบแล้วครับ ฝนมาแต่เช้าเลย มาแล้วรอบนึงกำลังจะมาอีก ไปครับเก็บเบ็ดครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูครับเช้า ครับบรรยากาศตอนเช้าครับ ฟ้าเป็นยางเลยครับ เราต้องทำการ รีบ เดี๋ยวหลังไหนติดจะมี ให้ชมครับ น้ำท่วมเบ็ดหมดแล้วมั้ง ไปครับ ลุ้นกันยามมาได้หลายหลังแล้วครับ ดูบรรยากาศครับ เรามาดูหลังนี้ เบ็ดหายไปเลย นี่ครับเบ็ด จม ไปครับยามต่อครับเก็บครับ บรรยากาศครับ ยามเบ็ดมาได้หลายหลังแล้วไปดูต่อครับ เอา เบ็ดหลังนี้ ดูครับว่าติดเปล่านี่ครับคันเบ็ด เลี้ยวเข้าหาฝั่งเลย โอ้ปลาไหลเลยเนี่ย ปลาไหลใหญ่ ทองครับ โอ้ ครับ ขอเปิดกันครับปลาไหล นี่ครับปลาไหล ปลาไหลใหญ่ ครับขอเก็บกันครับ ใกล้จะหมดแล้วครับเบ็ด เหลือไม่กี่หลังละ เหลือ 4-5 หลังแล้วมั้ง ครับดูธรรมชาติครับ ไปเรื่อยๆ หลังนึงน้ำท่วมหมดครับฝนตกเมื่อคืนน่ะ ไม่ใช่ปลาดึงลงไปนั่นเห็นลางๆน้ำท่วมครับ เก็บครับ มาดูไปก่อน นี่ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ จะไปหาหมายที่ดีกว่านี้ หมายเนี่ยไม่มีปลาได้ไงไม่รู้ เนี่ยครับ เหยื่อหมดเหยื่อหมด ไปดูต่อครับ เหลืออีกสองหลัง หลังนี้เป็นไง เนี่ยน้ำท่วมหมดนะครับเบ็ด อีกหลังนึง บรรยากาศครับสวยงามมาก ตอนเช้าๆเนี่ยฝนตกน้ำไหลแรงเลยครับ หลังสุดท้ายเป็นไง หลังสุดท้ายก็เงียบ ไปครับเก็บ โอ้ย โอ้ยติดปลาอะไรวะเนี่ย ดึงเบ็ดไม่ลงเลย โอ้ดู ติดด้านข้าง โอ้โห เหยื่อไส้เดือนติดด้านข้างได้ไงเนี่ย อะไรวิ่งชนเบ็ดเหรอ ปลาตัวนี้วิ่งชนเบ็ด เก็บก่อนครับ ดูเหอะ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับยามเบ็ด ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ครับวันนี้ กับเบ็ดใหม่ หมายก็ไม่หมายถือว่าสวยครับแต่ว่าปลาไม่มีครับ แล้วก็เมื่อวานเนี้ยใส่เบ็ดเสร็จ ฝนตก ตกแรงเลย แล้วเมื่อเช้าเนี่ยก่อนออกมาเนี่ยครับก่อนออกมายามเบ็ดก็ฝนตกอีก น้ำท่วมหลังเบ็ดหมดอ่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ จะเอาหมายที่ดีกว่านี้ เจ๋งกว่านี้ ไปลองเบ็ดใหม่กัน วันนี้ก็เบ็ดใหม่ครับแต่ว่า หมายไม่มีปลา เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้านะครับฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีให้ชมครับสวัสดีครับ ไปครับกลับบ้านครับ ครบละ เจ็ดปลา สองสามตัวครับ ปลาไหลตัวหนึ่งไหน ครับบรรยากาศ ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ จะสรรรังสรรค์ผลงานให้ชมครับ ยูทูบเบอร์ใหม่ หัดทำครับ กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ข้ามคลองครับ บ๊ายบายครับ